ครับก็จริงๆ อย่างวันนี้ครับความพิเศษของเราก็คือการที่เราเหมือนได้มาร่วมดูกับแฟนๆ ทางบ้านแบบคุณผู้ชมทุกคนอะไรเงี้ยครับที่เข้ามาดูที่นี่อะไรเงี้ยครับจริงๆ เพราะว่าตลอดทั้ง 1-6 EP ที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างดูเนอะแล้วก็จะได้เห็น react ของพวกเราเนี่ยผ่านทางอาราเจลอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เหมือนกับว่าเรามาดูในโรงด้วยกันมันก็ได้ความรู้สึกอรรถรสอีกแบบหนึ่งที่เหมือนกับว่า ทั้งเราเองเราจะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนดูด้วย แล้วก็คนดูก็จะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนที่แบบแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
วันนี้นอกจากมาดูพร้อมกันแล้วมันเรามีโชว์หรือมีอะไรด้วยไหมคะ
ความจริงก็เหมือนกัน มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอทุกคนที่มาดูในวันนี้ แล้วก็ อยากจะมีของพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ชมกัน
ครับ
ใช่
เป็นโชว์อะไรก็ต้องรอดู
เมื่อกี้เขาบอกแล้วเนอะว่ามันจะเป็นแบบ roller coaster มันจะเป็นความแบบโอ้โหแบบปุ้งปังมาก มีใครอยากจะแบบว่า spoil กันสักนิดไหม
spoil ใช่ไหมครับอ่ะพีเจอ่ะ
จริงๆยังไม่ได้ดู EP 7 เลยครับ แต่จากที่แบบตอนแสดงแล้วก็อ่านบท ยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง EP 6 มันก็ อารมณ์แบบสวิงสวิงไปมาเลยก็เลยไม่รู้ว่า EP 7 มันจะเป็นยังไงแบบในภาพรวมที่ตอนฉายเลยครับรู้สึกว่า อยากดูแล้วเหมือนกันนะครับ
แต่ Toy Story ออกมา EP 6นี่คือเขาก็จะตีแม่แม่เขาก็จะตีคุณแล้วนะยังไง
หลังลายไปหมดแล้วครับ ดูมันแบบดีมา 6 EP แล้ว EP 6 ดูแบบดูไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย EP 7 7น่ารัก
น่ารักไหม
7 น่ารักครับ กลับมาใสๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คุณโดนครั้งแรกเหรอ
ใช่
เนี่ยพวกผมโดนมากี่ EP แล้วเนี่ย
ผมเข้าใจพวกคุณแล้ว
โอเคโอเคได้
รู้สึกเหมือนแบบคนใครๆเขาเรียกอะไรแฟนคลับเริ่มเปลี่ยนฝั่งใช่ไหมเริ่มเปลี่ยนฝั่งยังไงคะน้องบัว คนเริ่มแบบเห็นอกเห็นใจ
ก็ตอนแรกอาจจะร้ายหน่อย คือผมพูดตลอดเลยก่อนซีรีส์ on ว่าเออบัวจะไม่ยุ่งกับใครยืนสวยๆคนเดียว ซึ่งก็ทำมาตลอด เพราะว่า อะไรปะชัดเจนมาตลอดว่าเราเป็นได้แค่พี่น้องนะพี่เชียร์ ก็จนสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นใน EP 6 ก็มีอะไรเกิดขึ้น มี ความชุ่มชื้น ที่พรมใต้โต๊ะเกิดขึ้น ครับ ก็ไม่รู้ว่า EP 7 บัวจะ ร้องไห้อีกไหม เริ่มเบื่อร้องไห้แล้วเนาะ ไม่อยากร้องไห้แล้ว
แต่เขาก็กลายเป็นว่าเขาเชียร์นะเขาบอกเคมีคู่นี้ก็คือแบบ เออยังไงซิเราสองคน
ก็ดีนะ เท่าที่ดูมาในเฟรมก็เหมือน
ก็ดีครับ
feedback ก็ดีเนาะ
feedback ก็ดีเป็นบ้าบิ่นบัว
เป็น
ก็ดีเหมือนกัน
บัวบ้าบิ่นก็มีเหมือนกัน
อ่ะฝั่งนี้บ้าง จากที่เป็นผู้ชาย red flag ตอนนี้คือเขาแบบไฟเขียวเลยยังไงคะพี่เชียร์
ครับผมความจริงผมก็ บอกทุกคนมานานแล้วนะครับว่าผมเป็นผู้ชายแตงกวามากกว่า green flag มานานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นผู้ชายคราบเขียวต่อไปนะครับ
เราก็คือจะมาแบบว่าขโมยหัวใจทุกคนใน EP 2 EP สุดท้ายนี้หรือเปล่า
ไม่ความจริงผมว่าเชียร์เนี่ยเขาต้องการแค่ขโมยหัวใจโฟร์มดคนเดียวอยู่แล้ว
5 EP ผ่านมานี่คือ5 EP ผ่านมานี่คือแบบว่าคุณทิ้งขว้างนะคุณจะมาขโมยกัน2 EP สุดท้ายเหรอ
ด้วยความที่เจลบอยเป็นแบบ coming of age มันก็มีแบบการเดินทางตัวละครอะไรแต่ลึกๆเขามั่นใจอยู่แล้ว แล้วคุณน่ะไปยุ่งกับน้องผม คุณจะเอายังไงกันแน่
ยุ่งได้ยังไม่ว่าอะไรเลย แต่ว่าอย่ามาอะไรไม่รู้ อยากลอง
ก็ฝากติดตาม EP 7ด้วยครับ
อ่ะ
ครับ
โฟร์มด
อ่า
ร้องไห้แบบน้ำตาท่วมมากยังไงคะคุณ EP นี้ร้องไห้อีกไหม
EP นี้ร้องไห้อีกไหมก็ มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับพอเป็นสีสันของชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> จากใน
ยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอ
trailer ก็มีขึ้นมาหยดหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างแต่ว่า EP นี้ก็จาก EP 6 ใช่ไหมครับที่ สองคนนี้เขารุมจีบก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ ก็ นั่งอยู่นิ่งๆนะก็มีแบบคนเข้ามาจีบอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่า EP นี้จะเลือกใครครับผม
รู้ความรู้สึกเขาแล้วใช่ไหมสวยเชิดๆแล้วมีแต่คนตามจีบอ่ะรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นยัง
เข้าใจยัง
เออก็ดีนะ
พี่อยู่จุดนั้นมาก่อน
เออ
พี่เข้าใจดีสู้ๆนะ
เอาสิ
จริง ๆ ถ้ามีเรื่องหน้าอยากอยู่อย่างนี้บ้างเหมือนกันแบบ
อยาก
อยากอยู่หล่อๆสวยๆอะไรเงี้ย
นี่ดีนะที่พี่เจขั้นกลางไม่งั้นสองคนนี้ก็มีแบบแย่งชิงตำแหน่งกัน
ดีเหมือนกันฮะ
อ่าฮะ อ่ะกระแสแบบว่าดีแบบดีมากเลย ตอนนี้ก็คือแบบว่าทุกคนกักใจกันแบบทั่วเลยเออยังไงเป็นยังไงบ้างคะ เขาแบบ feedback
อืม อธิบายก่อนไหม
ผมเพิ่งได้ feedback ดีครับช่วงหลัง
เริ่มสบายใจเริ่มเดินได้
ๆ ก่อนหน้าผมเริ่มรู้สึกว่ากลับบ้านนี่อันตรายพอสมควรเลยแบบแม่ๆทุกคนเขาดูแบบไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่อะไร แต่แบบ Charging Gel ล่าสุดน่าจะทำให้ผมแบบมีชีวิตชีวาอีกครั้งได้ครับผมที่ผมร้องไห้โฮไปนะครับผม
แล้วแม่เริ่มเชียร์แล้วนะ
แม่ๆเริ่มให้อภัยครับแม่ผมเริ่มให้อภัยครับ
แล้วแม่ก็จะสบายใจได้ใช่ไหม จบสวย
ตอนนี้ EP 7 ผมอาจจะมีปัญหากับแม่บ้าบิ่นก็ได้ครับผม จากตัวอย่างที่ได้เห็นไป แต่ก็ผมรักน้องนะผมรักน้อง
ราคา
อ่ะเราล่ะ
เอ่อของผม
ตัดสินใจได้หรือยังคะ
เอาตัดสินใจได้ยังครับ
ตัดสินใจได้หรือยัง
ต้องรอดูครับว่าตัดสินใจได้ไหมคืนนี้ เกือบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้วว่า
ผมลุ้นอยู่นะ
เออเมื่อกี้แบบเกือบไปแล้ว
กับความที่แบบเขาเรียกอะไรนะท ตัวละครที่ทุกคนบอกว่าชมมากว่าคือแสดงดีมากเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วเพลงด้วยที่มี
ครับ
เขาไปลอง
อ่าครับ
ใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็
รู้ใช่ไหมเห็นคลิปแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับผมก็ในส่วนของการแสดงเนี่ยก็คือขอบคุณพี่บอยเลยเพราะว่าพี่บอยคือแบบว่าทั้งเคี่ยวทั้งเข็นขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ในเรื่องของแบบว่าเพลงใช่ไหมครับก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบช่วยกันแชร์ช่วยกันเต้นอะไรเงี้ยมันถึงแบบไปถึงตรงนั้นได้อะไรเงี้ยครับก็จริงๆ feedback ผมก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกดีนะครับที่เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาได้ถกเถียงกันมากขึ้นว่าจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่คอมเมนต์แล้วก็อินไปกับเรื่องราวครับผม
แล้วตอนที่เราเห็นว่าเรารู้ว่ายังยอมเอาเพลงเราไปร้องนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มีกรี๊ดอยู่ครับตอนแรกครับจริงๆก็มีพักวก่อนมีคนหนึ่งที่เขาเต้นอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วก็บอกเฮ้ยกรี๊ดผมก็กรี๊ดเลยแล้วก็เอาแบบให้ผู้จัดการดูอะไรเงี้ยว่าแบบเออ
อ่า ไปมัดแล้วนะ
ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเพลงจะไปแบบถึงอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็กรี๊ดอยู่ครับ ครับ
จริงๆถ้าเรื่อง feedback เราคุยกันมาตลอดตั้งแต่ก่อนซีรีส์ on แล้วก็ช่วงเวิร์กช็อปครับเราคุยเรื่อง feedback กันตลอดเราไม่รู้เลยว่า ตอนแรกเรากลัวว่ามันจะไม่ได้ mass มากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ครับทั้งการทำเล็บเจลทั้งการแต่งตัวทั้งเนื้อเรื่องความสัมพันธ์เลยมันดูแบบ ซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเลยเราก็คุยกันตลอดว่า มันคงจะมีแบบกลุ่มผู้ชมระดับหนึ่งเลยแต่พอตอน on จริงแล้วผลลัพธ์มันค่าเยอะกว่าที่คาดเลยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากที่สนับสนุนแล้วก็ ทำให้มันเป็นไวรัลแบบพูดคุยกันในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
อะไรล่ะคะ feedback ดีมากเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะเป็นยังไง
ก็เหมือนที่พีเจพูดเมื่อกี้เลย ผม เรื่อง appreciate เราแบบ เราขอบคุณทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ จริง ๆ ตอนนี้เราทำอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่า EP 7 ก็กำลังจะจบแล้ว หลังจากนี้มันอยู่ที่ คือจริง ๆ งานที่เราทำตรงเนี้ยสี่คนมันไม่ใช่งานที่เราทำเองได้อะมันแบบ
อืม
ทุกคนที่กำลังดูสิ่งนี้อยู่ คือส่วนหนึ่งของงานนี้ ซึ่งเราขาด ทุกคนไปไม่ได้ มันแบบว่า โหเราแค
แต่เราจะไปก่อนแล้วเนี่ย
่คาดหวังว่าแบบทุกคนจะอยู่กับเรานานๆ เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่มีทุกคนเราก็คงจะไม่ได้มีจุดนี้ให้มายืนให้มาแบบ สร้างรอยยิ้มให้กับ เรากันเอง แล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ย เราก็หวังว่าทุกคนจะยังแบบอยู่กับเรา ต่อไปนานๆครับ
อืม
อ่ะเมื่อกี้พี่บอสเฉลยแล้วนะว่าเดี๋ยวเรามี fan meet กันด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะเรารู้อะไรมาแล้วบ้าง
ก็ถือว่าโชว์นี้เป็นโชว์แบบออเดิร์ฟ
มาเลยเนี่ย
ก็อาจจะต้องไปดูเต็มที่ fan meet ของพวกเราครับ
ครับ
ก็ทุกคนมีเพลงหมดเนาะอันนี้ก็คือเราจะวันนี้ได้ยินได้ฟังของทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็น่าจะมีเพลงพิเศษด้วยว่า
เออจริงๆจริง
ทำไมต้องไปดู
จริงๆเหมือนในวันนี้ใช่ไหมครับหมายถึงในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลง Love Gel ครับเป็นเหมือนการโชว์ครั้งแรกที่เหมือนกับว่าเต็มเพลงครั้งแรกเพราะว่าเหมือนตอน
อืม
press con เนี่ยครับเราโชว์ไปแล้วแต่ว่าโชว์แค่ hook อย่างเดียววันนี้ก็เป็นโชว์แบบเต็มครั้งแรกครับผม
แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งที่ fan meet
ใช่ครับอีกทีหนึ่ง fan meet
มีการคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ยังพูดไม่ได้
ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ใช่รู้ว่าพวกพี่ คือรู้ว่าพวกพี่
คือ
fan meet เหรอ
จริงๆจริงๆรู้มาสักพักแล้วครับแต่ว่าเหมือนก็รู้ว่าโอเค plan คร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า detail ในโชว์มีอะไรบ้างร้องเพลงอะไรบ้างยังไม่ได้ขึ้นมา
คือผมเริ่มแบบหลอนหมดแล้วอะว่าอะไรพูดได้ไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีผมแบบใครถามอะไรผมบอกว่ารอดูอะไรเงี้ย
เออ ก็ตอบว่างอก็จบแล้ว
เอ้ย ที่บ้านผมเพื่อนผมไม่เคยรู้พล็อตเลยนะผมแบบรอดู
เดี๋ยวนะคือ
พี่ถามอะไรง่ายๆดีกว่า
ครับ
ใครคู่ใคร
รอดู
พี่
ง่ายๆ
ง่ายมาก
ผมเซ็ตระบบไปแล้ว
อืม
รอดูครับผม
ถ้าไม่ได้ให้ spoil ในฐานะที่สมมติว่าเราเป็นแค่คนดู เราอยากให้ใครคู่ใคร นี่คือทุกคนไม่ใช่นักข่าวนะคะทุกคนมาเชียร์มวย อ่ะเริ่มจากเลออนก่อน เลออนอยากให้ใครคู่ใครคะ
ผมมากครับ
ก็คือสุดท้ายแม่ง
คือผมไม่เลือกได้ไหมเพราะสุดท้ายมันก็มีคำตอบที่ชัดเจนอะเข้าใจว่า
ไม่ได้ อ่ะ
ถ้าผมเป็นคนดูผมจะรู้สึกว่า
เราอยาก
หลังจากจบ EP 6นะแล้วก็เห็น trailer EP 7ผมจะรู้สึกว่า พวกมึงแยกกันเถอะแบบว่าเข้าใจปะ แบบว่าแยกกันไป
เห็นด้วยสุดๆเออเห็นด้วยสุดๆใช่
มันแบบอะไรเข้าใจปะ มึง6 EP แล้วอะเข้าใจปะกี่ปีอะในเรื่องไทม์ไลน์คือ 3 ปี
2 ปี
สองสามปีอะ
2ปี 2 ปีน้องคือไปเข้าใจปะหางานทำอะไรเงี้ย
เออ เออ
เลิกถ่าย TikTok ได้แล้ว
ด้วย
กระจายโสดไปทำอะไรของตัวเองแยกย้ายคนดูมัน
จะได้
คนดูมันเจ็บมันเจ็บใจอะเนาะ
น่าปวดหัว นิดนึง
พี่ให้เลออนคนเดียวนะที่ให้ที่ไม่เลือก
โอ้ตายแล้ว
จริงๆถ้าดูจาก EP 6นะครับแล้วก็ ผมน่าจะเลือกพี่เชียนครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วเป็นผู้ชายสายเขียวอะไรเงี้ย
ไปถึงใครกับพี่เชียนนะคะ
ผมกับพี่เชียนครับ
เลิศ
บ้าเชียนครับ
อืม
เข้า
บ้าเชียน
จริงๆมันมีสิทธิ์ครับเพราะว่า6 EP มานี้ไม่สามารถมีอะไรที่จะคาดเดาได้เลย
อืมอืม
ก็ตอนจบอาจจะพลิกล็อกก็ไม่แน่
ครับ
อ่ะเราลุ้นใครคู่ใครคะ
ของผมก็ต้องเป็น โฟร์มดบัวอยู่แล้วฮะเพราะว่านี่เขาก็คู่กับพี่เชียร์ไปแล้วก็เหลือโฟร์มดกับบัวคู่กันเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม
<laughs> ได้ไหม
ได้
ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับผม
แต่เราต้องไปเต้นคู่กับเขานะ
โอ้ยผมฝึกได้ครับถ้าคู่กับบัวผมฝึกได้ใช่ไหม
อืม
ถือกล้องต่อไป
<laughs>
อุ้ยตัดเลย
โอ้โห
ได้
ใจร้ายมากอ่ะ
ได้
ใจร้ายจังอ่ะ
ก็ทุกคนเลือกยูแล้วยูจะมาเลือกนี้ก็เลิศเกิน
เอาก็สายไฟไงเหมือนเดิม
มงลงเลยดิถ้างั้นน่ะ
อืม
จบ
ตายละ แล้วเป็นไปได้นะ
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้
นี่ไง
เดี๋ยวคนอื่นนี่คือเขียนพล็อตแล้วนะ พล็อตต่อไปแล้วนะ
หมดคำตอบแล้ว
ความจริงที่พีเจพูดก็ make sense ดีครับ อาจจะเป็นบ้าบินเชียนก็ได้นะ
อ๋อบ้าบินขึ้นก่อนด้วยเหรอ
บ้าบินก่อน
เลิศ
ผมยอมยอมยอม
โคตร
บ้าบินก่อน
แบบมันอาจจะแบบเหมือนแบบเดินมามีปัญหากันแบบเฮ้ยบ้าบิน
แล้วก็ผลัก
เราก็จูบกันเลย
นายก็ได้ละ
จริงๆมันก็มีรูปเราเนาะที่เราแบบไปเจอกันด้านหลังสยามอะไรเงี้ย
เดี๋ยวน่าจะเป็นแบบจุดพบรัก
หรือ จุดพบรักจุดแบบเคลียร์ใจ
อันนี้ก็คือทุกคนก็ปวดหัวกันต่อไปว่าใครจะเป็นใคร
ครับ
อ่ะก่อนที่จะได้ไปดู EP 7เนอะอยากให้แบบเหมือนเดิมเลย ขอสามคำสำหรับ EP 7กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะต้องเริ่มจากนิวแล้วแหละเพราะนิวอยาก
อุ้ยผมเหรอครับ สามค
ผมก่อนไหมผมก่อนไหม
อ่าดีใจก่อน
ผมก่อนนะ
ดีใจก่อน
เออผมสามคำน่าจะเป็นแบบอย่าวางใจ
แยกกันเถอะ
อันนี้เราก็มุ่งมั่นมากเลยเนี่ย
บริบูรณ์
อืม
ฮ่า
คือไปทุกคนคาดหวังละ
รอชมจ้า
โอเค
เอาฝากให้แฟนๆติดตามเรากันหน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าน่าจะได้แบบเจอกันอีกเนาะพวกเรากำลังคอน
ครับผมก็ฝาก GELBOYS สถานะกั๊กใจด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP 7 เป็น Final EP ของพวกเราแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมว่าตอนจบจะเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไง หรือว่าแบบหลายๆเหตุการณ์ใน EP นี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ชม EP 7 แล้วก็ความจริงดูย้อนก็ดีเนาะไปดูในiQIYI แบบดูย้อน1ถึง7ก็อาจจะได้แบบเห็นไทม์ไลน์ที่มันแบบเต็มๆมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ